สวัสดีค่ะ ต้อนรับชาวราศีมิถุนนะคะ เข้าสู่ channel ณัชชาพยากรณ์นะคะ ต่อจากนี้ไปนะคะ เป็นการพยากรณ์ดวงชาวราศีมิถุนนะคะ ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะคะ ปีใหม่แล้วนะคะ อาจจะมา พยากรณ์ล่าช้านิดนึงนะคะ เนื่องจากไม่สะดวกในการพยากรณ์เนาะ อาจจะเดินทางไปโน่นมานี่นะคะ เที่ยวเหมือนคุณผู้ชมนั่นแหละ <laughs> มีเที่ยวบ้าง มีสาระบ้าง มี งานกับเที่ยวก็ไปควบคู่กันนะคะ เพราะณัชชาเป็น คนที่แบบว่าไปที่ไหนก็ทำงานได้นะ มีลูกศิษย์ลูกหาที่ สักลายมือนะคะ หรือว่าดูดวงนะคะ ตามต่างจังหวัดก็จะบางครั้งก็มีไปนะคะ ถ้าไม่ไกลจนเกินไปนะคะ พยากรณ์ดวงของพวกเราชาวราศีมิถุนในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ เข้าสู่มกราคมแล้วอาจจะได้เดินทางไปโน่นมานี่ บางคน ก็ได้เดินทางไปเที่ยวทางน้ำทางทะเลนะคะ ก็เป็นได้ หรือบางคนก็อาจจะ ไปทำงานไปติดต่อการค้าการขายนะคะ ในเรื่องงานเนาะ เข้าถึงในเรื่องงานเลยดีกว่านะคะ ชาวราศีมิถุนนะคะ ในเรื่องงาน ท่านที่เป็นเซลล์เป็นพ่อค้าพ่อขายที่อาจจะต้องเดินทางไปโน่นมานี่ติดต่อการค้าการขายก็ต้องบอกว่าเดินทางอยู่เรื่อยๆ ไม่ได้อยู่ติดกับที่นั่นเองนะคะ ไป เรียกว่า เดินทางอยู่เรื่อย ไม่ไม่ได้ไม่ได้ประจำอยู่ที่บ้าน ก็ต้องเรียกว่าล้อล้อเลื่อนนะคะ ล้อเคลื่อนได้ตังค์ ถ้าอยู่กับบ้านมันไม่ได้ตังค์นะคุณผู้ชมนะคะ เหมือนแม่หมอณัชชาก็เช่นกันนะคะ ก็ต้องเดินทางไปโน่นมานี่เหมือนกัน ก็ต้องบอกว่าถ้าเดินทางไปก็จะโชคดี เดินทางไปหาเงินตามสถานที่ต่างๆที่เราสะดวกที่เราถนัดที่เรามีจุดมุ่งหมายอยู่นั่นแหละนะคะ ก็เรียกว่าเดินทางไปก็ได้ตังค์นั่นเองนะคะ แต่ถ้าหยุดอยู่กับที่มันก็นิ่งนะคะ นิ่งนะคะ ซึ่ง ตัวตนของพวกเราชาวราศีมิถุนก็หยุดนิ่งเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้น บางทีมันอยากจะทำโน่นทำนี่ทำนั่น แต่ว่ามันทำไม่ได้ มันติดขัด นะคะ มันติดขัดทุกอย่างก็ต้องรอเวลานะคะ ทุกอย่างใช้เวลา รอการเวลานะคะ รอเวลาแล้วจะผ่านพ้นไปได้ดีนะคะ บางครั้งชาวราศีมิถุนในเดือนมกราคมนี้บางที พวกเรายังทำอะไรไม่ได้เต็มที่เต็มกำลังนะคะ ก็ต้องบอกว่าต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ อาจจะมีหงุดหงิดฉุนเฉียวอยู่บ้างในเรื่องอารมณ์นะที่มันทำอะไรไม่ได้ดั่งใจนะคะหรือว่าบางทีพวกเราอาจจะต้องทำอะไรด้วยตัวคุณเองนะคะจึงจะสำเร็จพึ่งพาอาศัยลูกหลานบริวารบางทีมันพึ่งไม่ได้ เราก็ต้องดิ้นรนด้วยตัวของเราเองนะคะ ในเรื่องการเงินนะคะก็ เฝ้ารอนะคะเฝ้ารอกับผลผลิตที่เราได้สร้างเอาไว้ได้ทำเอาไว้นะคะว่าเมื่อไหร่จะได้สักทีนะคะก็ต้องบอกว่าใจเย็นๆแต่ก็ต้องบอกว่าความโชคดีอีกไม่นานพวกเราจะโชคดีเพราะอะไรไพ่สิบเหรียญขึ้นนะคะเมื่อพูดแล้วก็เรียกว่าขนลุกเลยนะคะเรียกว่าขนลุกเลยไพ่สิบเหรียญขึ้นเนี่ยเรียกว่าดวงเฮง นะคะเนื่องจาก อ่า มันติดขัดมานานเนาะนะคะมันติดขัดมานานต่อไปนี้พวกเราจะดวงเฮงแล้วล่ะนะคะก็ต้องบอกว่าใจเย็นๆ ใจเย็นๆเฝ้ารอเงินก้อนนั้นซึ่งก็อีกไม่นานนะคะอีกไม่นานเราจะได้เงินก้อนใหญ่นะคะอาจจะได้จากการค้าขายที่ดินขายอสังหาริมทรัพย์หรือได้โชคจากสถานที่อยู่อาศัยของพวกเรานะคะหรือญาติผู้ใหญ่หรือผู้ใหญ่ที่อยู่ในครอบครัวจะให้โชคให้ลาภพวกเรานะคะนั่นเอง ชาวราศีมิถุนนะ ก็ดูนะคะว่าสถานที่อยู่อาศัยของเราเป็นมี เลขมงคลเลขอะไรที่เราจะอาจจะเสี่ยงโชคได้หรือบางคนก็อาจจะค้าขายที่ดินขาย มรดกได้มรดกตกทอดก็เป็นได้นะชาวราศีมิถุนนะคะ ในเรื่อง สุขภาพมันอาจจะปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวหรือบางคนอาจจะได้ เข้าหาหมอเข้าโรงพยาบาลอาจจะมีการ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆหรืออาจจะมีการการผ่าตัดเล็กๆน้อยๆก็เป็นได้นะคะในเรื่อง สุขภาพนะ สำหรับ ในตอนนี้พวกเราในความคิดของพวกเราบางทีเราอาจอยากจะทำอะไรหลายๆอย่างนะคะอยากทำอะไรหลายๆอย่างกำลังคิดกำลังแพลนว่าจะทำยังไงให้มันดีชีวิตมันดีขึ้นยิ่งกว่านี้ใช่ไหมคะก็ต้องบอกว่า ค่อยๆคิดค่อยๆวางแผนอย่าเบื่อก่อนก็แล้วกันนะคะอย่าอย่าเป็นคนเบื่อง่ายบางทีคิดหลายอย่างอยากทำหลายอย่างบางทีอ่ะมันก็ทำไม่ได้หลายอย่างหรอกก็ ค่อยๆทำนะในอ่าการค้าการขายของเรามันสามารถที่จะขายพวกเครื่องดื่มก็ได้นะของกินของใช้นะคะเครื่องดื่มของใช้ในครัวเรือน ขายค้าขายได้เสื้อผ้าอาภรณ์ก็ขายได้นะคะ เรียกว่า ก็ใกล้เข้าสู่ความร้อนก็จะสามารถค้าขายได้ในเรื่องเครื่องดื่มนะคะก็จะค้าขายดีนั่นเองนะ ในเรื่องสำหรับคนที่มีคู่ไปที่คนที่มีคู่เลยแล้วกันเนาะ คนที่มีคู่ก็ต้องบอกว่า สิ่งที่ทำมาคุณกำลังรอกำลังรอผลผลิตที่เราเคยสร้างเคยทำนะคะคู่ของคุณเป็นคนเก่งเป็นคนที่มี ขยัน ในเรื่องการงานแต่เมื่อทำไปแล้วก็เรียกว่า รอผลผลิตที่มันจะได้ต้องค่อยๆใจเย็นๆนะคือมันได้มันได้แน่นอนอาจจะได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากการที่เราลงทุนไปมันไม่ได้เต็มร้อยอาจจะได้สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดียังไม่ขาดทุนนะนะคะสำหรับคนโสดนะคะคนโสดตอนนี้นะคะก็ ยังไม่ผูกติดยังไม่อะไรเขายังไม่ได้ผูกติดอะไรกับพวกเราพวกเราก็ยังรักอิสระอยู่เช่นเช่นกันนะคะคนที่จะเข้ามาก็คืออย่าง ยัง ยังไม่มีวี่แววว่าคืออาจจะแค่ชำเลืองตามอง <laughs> แต่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ผูกติดผูกมัดอะไรคือแบบยังไม่จริงจังนะคะอาจจะเล่นๆไปก่อนอันนี้ก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปสำหรับคนโสดนะคะแต่คนที่ มีหมายปองอยู่แล้วนะคะก็ดูแลกันให้ดีๆนะดูแลกันให้ดีๆอย่า ก็ตัวเราเนี่ยต้องดูแลดีๆว่าว่าเขาโสดจริงไหมนะคะเขาโสดจริงไหมเพราะว่า ในเรื่องอาจจะมีในเรื่อง คบหลายคนเข้ามาก็เป็นได้เพราะฉะนั้นก็ดูกันให้ดีๆเพราะว่ามันมีไพ่ถ้วยขึ้นมาก็คือคบซ้อนนะคะให้ดูด้วยนะ จะเด่นชัดกับใครอีกนะคะก็ไปดูกันนะสำหรับ คนที่เกิดวันอาทิตย์ก็ฝากกดหนึ่งด้วยนะคะคนที่เกิดวันอาทิตย์ในเวลานี้นะคะสะดุดหยุดนิ่งติดขัด หรือบางคนอาจจะ มีการ ถ้าเป็นแพทย์เป็นหมอเป็นพยาบาลก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็มันจะ เรื่องนั้นก็ไม่เกิดขึ้นแต่คนที่ไม่ใช่นะคะทำมาหากินทั่วไปเนี่ย มันบางทีเราอยากทำอะไรมันไม่ได้ดั่งใจ นะคะมันไม่ได้ดั่งใจ ก็ต้องค่อยๆคิดค่อยๆทำวางแผนไว้ก่อนนะคะอีกไม่นานนะคะเชือกที่มัดตัวเรามันจะหลุด หรือบางที ตัวเราเองนี่แหละมันมีพันธนาการผูกมัดติดอะไรอยู่ที่มันไม่สามารถที่จะขยับขยายได้นะก็ต้องค่อยๆมองค่อยๆหาลู่ทางหาวิธีแก้ไขไปนะ ไปดูคนที่เกิดวันจันทร์คนที่เกิดวันจันทร์เป็นไพ่สิบเหรียญ ไพ่สิบเหรียญจริงๆแล้วมันมีผลกับทุกคนนะคะ เออจะจำ มันมีผลกับทุกคนนะคะแต่ว่าก็ บางทีก็ชัดเจนกับคนในวันนั้นๆแต่โดยรวมของพวกเราชาวราศีมิถุนนะคะก็มันมีผลกับทุกคนเพราะว่าการพยากรณ์นี้นะคะมันเป็นการพยากรณ์ดวงโดยรวมนั่นเองนะคะแต่ก็ ดู จะจะพูดจะพูดถึงราศีตัวเอง <laughs> พยากรณ์ไปว่ามันจะมีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆก็จริงนะคะก็ตัวเองก็โดนโดนเบียดรถได้แผลเลย <laughs> ก็ต้องบอกว่า มันมันมีผลโดยรวมซึ่งจริงๆแล้วตรงที่เราโดนอ่ะมันมันไม่ได้ตรงกับวันเราแต่ว่ามันเป็นดวงโดยรวมนะคะมันก็มีผลเช่นกันเพราะฉะนั้น เชื่อว่านะคะไพ่เหรียญเนี่ยอยากให้ทุกคนได้ อยากให้ทุกคนได้รับเงินก้อนใหญ่ นะคะจะได้โชคจาก ที่อยู่อาศัยหรือบางคนอาจจะได้ค้าขายที่ดินอสังหาริมทรัพย์หรือได้มรดกตกทอดนะคะก็หวังว่าชาวราศีมิถุนทุกคนจะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนนี้หรือได้สมบัติอันมั่งคั่งอันนี้ทุกคนนะคะคนที่เกิดวันจันทร์นะคะก็ฝากกดสองด้วยนะเด่นชัดคือคนวันจันทร์แต่โดยรวมก็มีผลกับทุกคนนะคะ อ่า ไปดูคนที่เกิดวันอังคารนะคะคนที่เกิดวันอังคารเป็นไพ่ คิงไม้เท้าเนาะ ได้เดินทางไปโน่นมานี่นะคะไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่คือไปติดต่อการค้าการขายนะคะบุกลุยไปไม่หวั่นนะคะ ไม่หวั่นแม้วันมามาก <laughs> ก็คือเดินทางไปประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณมุ่งหวังนั่นเองคนที่เกิดวันอังคารฝากกดสามด้วยนะคะไปดูคนที่เกิดวันพุธนะคนที่เกิดวันพุธก็เป็นไพ่นะคะไพ่รักอิสระจริงๆก็มีผลกับทุกคนนะคะ The Fool นะคะ The Fool คนที่อายุสี่สิบขึ้นไปนะคะ ขนาดอายุสี่สิบแล้วบางท่านยัง หาความยึดติดไม่ได้ยังตั้งเนื้อตั้งตัวไม่ได้ยังรักอิสระหรือเก็บเงินได้ก็ยังได้ไม่เยอะนะคะก็ต้องบอกว่า ถ้าเรารักอิสระนะคะทุกอย่างก็จะอิสระไปตาม ที่เราชอบนั่นแหละนะคะะเพราะว่าเราไม่อยากจะผูกมัดอะไรทั้งสิ้นมันก็จะทำให้เราอิสระไปด้วยนะคะบางทีสี่สิบแล้วก็ยังตั้งเนื้อตั้งตัวไม่ได้ก็มีนะคะเพราะฉะนั้นก็ มันอยู่ในจุดแก้ไข ซึ่งมันก็มีผลโดยรวมกับทุกท่านนะคะที่อายุสี่สิบขึ้นไปแล้วคุณยังตั้งตัวไม่ได้นั่นแหละคือเราจะต้องแก้ไขแล้วว่าหันมามองตัวเราแล้วว่า อายุเราสี่สิบแล้วนะทำไมเรายัง ไม่มีอะไรเป็นหลักเป็นฐานไม่มีอะไรที่มันเป็นที่ยึดเหนี่ยวให้เราได้ยัง อยากจะไปเรื่อยๆอยากจะอิสระไปเรื่อยๆหาความมั่นคงไม่มีอันนี้คืออยู่ในจุดแก้ไข ณัชชาพูดไปตามไพ่นะคะอย่าโกรธกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้ามันอยู่ในจุดแก้ไขถ้ามันตรงกับคุณนะคะก็แก้ไขนะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้เกิดความมั่นคงกับชีวิตนะคือก็ไม่ใช่เพราะใครเพราะตัวเราเองนะคะ เมื่ออายุมากขึ้นแล้วใครจะดูแลอะไรประมาณนั้นนะคะก็ต้องมีไว้บ้างนั่นเองนะคะคนที่เกิดวันพุธฝากกด สี่ด้วยนะ ไปดูคนที่เกิดวันพฤหัสเนาะคนที่เกิดวันพฤหัสก็ได้ไพ่เจ้าชายนะคะเด็กไม่ใช่เจ้าชายเด็กถือไม้เท้าซึ่งก็ เป็นคนที่เบื่อง่าย วางแผนกำลังวางแผนจริงๆเป็นคนเก่งเป็นคนเก่งคิดโน่นคิดนี่คิดอยากทำอะไรใหม่ๆเรื่อยๆแต่คิดไปคิดมา วางไว้ก่อนอะไรประมาณนั้นใช่ไหมคะ มันคิดแล้วมันเบื่อง่ายนะคะคิดแล้วมันเบื่อง่ายแต่มีไอเดียดีเป็นคนที่เป็นคนเก่งเป็นคนที่มีไอเดียดีนะคะอยากจะทำโน่นทำนี่หรือบางคนอาจจะได้เดินทางไปยังต่างประเทศบางคนก็อาจจะ คิดอยากจะร่ำเรียนวิชาความรู้เพิ่มเติมก็เป็นได้นะคะก็ต้องบอกว่าเป็นคนเก่งนะคะคุณทำได้นะคะแต่จิตใจเราต้องแน่วแน่มั่นคงฝากกดห้าด้วยนะคะคนที่เกิดวันพฤหัสเนาะไปดูคนที่เกิดวันศุกร์คนที่เกิดวันศุกร์ก็ฝากกดหกด้วยนะเป็นไพ่ ถ้วยนะคะเก้าถ้วยนะคะคิดอะไรคิดเยอะคิดแยะคิดมากคิดมาอยากจะทำหลายอย่างหรือบางทีก็อาจจะเป็นคนที่กลุ้มกลิ่มนะคะกลุ้มกลิ่มเจ้าชู้นิดๆนะคะเพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันศุกร์ก็ฝากกดหกแล้วก็หรือถูกโฉลกกับคุณก็คือขายของกินขายเครื่องดื่มนะคะก็ต้องบอกว่าถูกโฉลกแน่นอนนะคะ ไปดูคนที่เกิดวันเสาร์นะคนที่เกิดวันเสาร์เป็นไพ่ดาบ เป็นไพ่ดาบขึ้นมานะคะไพ่สี่ดาบก็ต้องบอกว่า บางครั้งนะคะคนที่เกิดวันเสาร์อาจจะสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงก็เป็นได้หรือบางคนอาจจะเป็นแพทย์เป็นหมอเป็นพยาบาลนะคะหรือบางคนอาจจะ ในช่วงนี้มันคิดอะไรมันทำไม่ได้มันสะดุดมันหยุดนิ่งก็ต้องรอเวลารอเวลาเพื่อให้ เอาเวลาเป็นตัวฆ่าฆ่าในเรื่องอะไรที่ให้มันผ่านไปนะคะแล้วมันจะพบกับความสำเร็จได้นั่นเองเพราะว่าไพ่ พลังงานไพ่ขึ้นมามันก็มีทั้งดีและไม่ดีแต่ไพ่ดีมันก็มีเยอะไพ่ดีก็ขึ้นมาเพราะฉะนั้น จริงๆแล้วมันก็มีผลกับทุกคนนะคะใน ในในราศีเพราะว่าเราดู ดูโดยรวมนะคะดูโดยรวม นะคะก็ในช่วงนี้ถ้าใครที่ยังทำอะไรไม่ได้ก็ให้รอเวลาให้วางแผนเอาไว้นะคะแล้วมันก็จะ เมื่อถึงเวลาเราก็สามารถที่จะทำได้นะคะก็สำหรับใครที่ ไพ่ดาบขึ้นนี้ก็มีผลกับบางคนอาจจะไปเสริมสวย ทำศัลยกรรม หรือ บางคนอาจจะสักนะคะทำการสักนะคะหรือใครอยากสักลายมือกับแม่หมอณัชชาก็ได้เลยนะคะการสักเพื่อเปิดดวงเพื่อเปิดโชคลาภให้เข้ามาปีใหม่แล้วอยากจะทำอะไรให้มันสำเร็จได้ง่ายขึ้นนะคะก็มาเปิดดวงด้วยการสักลายมือ เพื่อนะคะ เคลียร์เส้นทางให้เดินได้สะดวกราบรื่นขึ้นนั่นเองนะคะซึ่งการสักก็ไม่ได้แพงอะไรนะคะแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทในการเริ่มต้นนะคะซึ่งก็สักให้สามเส้นรวยนะคะสนใจก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามได้หรือโทรเข้ามาเวลาโทรถ้าโทรไม่ได้ยินก็แอดไลน์เข้ามาแล้วถามเข้ามาเลย ถามคำถามเข้ามาเลยเพื่อที่จะได้ตอบไม่ใช่แค่สวัสดีครับสวัสดีค่ะซึ่งถ้ามันแค่นั้นมันก็ไม่รู้จะตอบอะไรนะคะก็ขอหวังว่าให้ทุกท่านนะคะประสบความโชคดี พ้นทุกข์พ้นเคราะห์นะคะในปีใหม่ให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข ใน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทุกท่านทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ที่เป็นการค้าการขาย ซื้อมาขายไป พ่อค้าบ่น ถ้าไม่มีเส้นนี้ก็จะไม่ต้องซื้อของ
อืม
เอามีเส้นนี้เส้นเดียว พ่อค้าขายได้ รวยแต่ว่าจะทำอะไรต้องหาแป๊ะ ต้องสับ
ใช่
แต่ว่ามีเส้นนี้แล้วก็ไม่ต้อง ก็ทำได้